สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ไปดัก กุ้งครับภารกิจวันนี้ไปดักกุ้งเนาะ โดยคอนโดดักกุ้งเนี่ยครับ เหยื่อก็อาหารปลาดุก เดี๋ยวห่อเหยื่อครับ ดักทั้งหมดก็10หลังเนาะ เดี๋ยวก็ห่อเริ่มหมดแล้วเหลือ2อันเดี๋ยวจะห่อให้ดูครับ อาหารปลาดุกเม็ดเล็ก ต้องใส่เยอะใส่นิดหนึ่งพอประมาณเนาะ มง ใช้มงฟ้า เอายางรัดครับยางรัด 1 2 3รอบพอหมุน3รอบเดี๋ยวยาง มันจะขาด รัดแค่พออยู่เนาะ นี่ครับเข้าเลย เดี๋ยวใส่คอนโดกันครับ เชือกเราอยู่ข้างในเนาะเนี่ย เชือกเราอยู่ข้างใน มัดเชือกนี้ไว้ เอามามัดเนี่ย ต้องมัดไว้ครับ ไม่งั้นเหยื่อมันจะลอย นี่ มันหนึ่งรอบพอ นี่ มันอยู่ข้างใน หมุนรอบเนี้ย ควักไว้คลิป เดี๋ยวจะกางให้ดูเนาะ เนี่ย นี่มันอยู่ข้างในครับ มันก็จะอยู่ข้างในอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะหลุดไม่ได้ นะครับ นี่ ใส่อีกอันหนึ่ง ใส่ให้ดู เปิดภาพนี่ เชือกเรามัดไว้แล้ว ต้องมัดไว้เนาะ เดี๋ยวเหยื่อมันจะลอยขึ้น ถ้าไม่มัดไว้มันเหยื่อมันจะลอยครับ เราต้องมัดไว้ให้มันอยู่ตรงกลาง นี่ครับ เนี่ย แล้วก็แบบนี้ ล็อกไว้ เวลาดึงออกง่ายครับเนี่ย เดี๋ยวดึงให้ดู ท่านจะแก้ง่ายครับเนี่ยให้ดึงอย่างเงี้ย นี่ ได้แล้ว เราต้องมัดแบบนี้ รอบเนี้ย มาเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม้เกาะหลุดเลย <laughs> อีกครั้งให้ดูเนาะ นี่ อยู่ตรงกลาง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่เหยื่อครับเนี่ย เหลือตั้งหลายลัง ใส่ให้ดูแค่2ลังพอเนาะ เดี๋ยวจะไปดักเลยครับครับสวัสดีครับ ถึงที่หมายแล้วครับ FC ทุกคน เหยื่อก็ใส่แล้ว ใส่เรียบร้อยแล้วครับ มัน ใส่เรียบร้อยแล้วก็เราก็จะมาดักเนาะดักไม้เก่าเนาะ นี่ครับ ไม้เก่าไม้นี้แหละครับ บ่อที่เราเคยดักเนาะ คลิปแรกของปีครับ ปี67 2000ปี2024ครับ ปีนี้เนาะ ดักรอบๆครับ ก็เดี๋ยวจะดักให้ดูแค่3หลังเนาะ ดักตรงนี้ก่อนเนาะ ครับ วิธีการดักก็ดักง่ายๆครับเนี่ย แค่โยนลงเนาะ ตรงนี้ เรามัดเหยื่อไว้ตรงกลางแล้ว ขอให้ถึงพื้นครับ พื้นเนาะ เหยื่อก็เหยื่อแบบง่ายๆเลยเหยื่ออาหารปลาดุก สูตรไหนก็ได้เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ได้ เราไม่ต้องผสมต้องมัดเชือกไว้ด้วยครับ มัดเชือกไว้ด้วย เพราะว่า กลัวมันหายเนาะ กลัวมันเวลาตัวเงินตัวทองไปกิน เข้าไปแล้วก็มันจะปลิวหายเนาะ ตรงนี้ นี่แบบง่ายๆเลย โยนไป ถึงก็มัดไว้ นี่ มาเด้อขอโทษด้วย ที่ทาง ลูกหลานมาดักกุ้ง มานี่ มีคนเขาทำอะไรหาหอยอยู่ อันนี้มันหัก สนิมมันกินนะ หักไปชิ้นหนึ่งเนาะ ก้านหนึ่ง หาเชือกมามัด แก้ไขเอา โอ้ตรงนี้ <laughs> ชันมากเนี่ย จะลงได้ไหมเนี่ย หาที่ลงก่อนเนาะ ลงไม่ได้ตรงนี้ นู้น ตรงนี้ก็รก ป่าหญ้ารก จะลงได้ไหมเนี่ย ไง ถึงพื้นเนาะ นี่แหละ แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ดักให้ดูสามหลังเนาะ เดี๋ยวจะ ดักให้หมดก่อนเนาะ ค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้วครับ5:30แล้ว เดี๋ยวจะดักให้หมดก่อนเนาะ ติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยครับ ว่า จะเด็ดหรือจะหมานขนาดไหน ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ FC ทุกท่าน เช้านี้ก็ เรา ไปกู้ กับดักกุ้งครับ ที่เราดักไว้เมื่อวานเนาะ ตอนดักก็ได้ถ่ายให้ดูอยู่เนาะ แต่ตอนเช้า เวลาไปกู้ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ก็ประมาณพอได้อยู่ครับ อะไรใหญ่ๆเนี่ย ตัวกินกุ้งครับ นี่ตัวกินกุ้ง ได้มา3ตัวเนาะ2หลังเนาะ นี่2หลังได้3ตัว กุ้งก็พอได้อยู่ครับ กุ้ง พอได้พอได้โกยอยู่ มันติดปลาซิวด้วยปลาซิวหางแดงเนาะ แต่ ก่อน ปี2ปีที่แล้วเนาะ กุ้งเยอะ พอมันมีปลาบูเข้าไปอยู่ ก็เลยกุ้งเริ่มจะเบาบางเนาะ กุ้งไม่อยากจะมีเยอะ เช้านี้กินกาแฟเหมือนเดิม ดักแต่บ่อเก่าๆครับบ่อเก่าบ่อที่เราเคยดักเนาะ ไม้เก่าแล้วครับ ดักแต่ไม้เก่าๆไม้ใหม่มันไกลครับ ไปยาก มันไกลมาก นี่ตัวเป็นกุ้ง เราเน้น <laughs> เน้นสองอย่าง เราเน้นกุ้งกับ ปลาบูเนี่ยแหละครับ เราเน้น เนี่ยที่ให้ดูอีกปลาบูเนี่ย นี่3ตัว มัน กั้งเยอะครับปลาบู โอ้โหปลาซิวกระเด็นเลย สดๆใหม่ๆ เอาเดี๋ยวจะชูให้ดู นี่ไง เฮ้ยอย่าดิ้นดิ จับนิ่มๆนิ่มๆนี่ครับ3ตัว โน่นไง นี่นะครับเดี๋ยวเทให้หมดก่อนเนาะว่าจะได้กุ้งเยอะขนาดไหน เทเสร็จแล้วครับ FC ทุกคน ก็พอได้ก้อยอยู่เนาะ ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ เหยื่อก็ยังอยู่เนี่ยเอาไว้ดักอีก เอาไปหมักเนาะหมัก ตอนเย็นค่อยไปดัก เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆด้วยเนี่ย กุ้งก็ไซส์ใหญ่ๆ ปลาบูก็ตัวโตๆ ใหญ่ๆโตๆโอ้โหปลาบูนี่นา กุ้งก็พอได้โกยอยู่นี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวครับ กุ้งกับปลาซิว ปลาซิว หางแดงเนาะ ซิวหางแดงอันนี้กุ้งตัวใหญ่ด้วยเนี่ย กุ้งไซส์ใหญ่เลย พอได้อยู่เนาะ ประมาณขีดหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหต้อง10 หลังเนาะ กับดักเรา แต่ปลาบูเนี่ย ก็ถือว่ามัด <coughs> ว่าเด็ดอยู่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะ ดักกุ้งได้ปลาบู ดักกุ้งไม้เก่าครับ ปี2 ปีที่แล้วเนาะ ที่เราดัก คลิปก่อนหน้านั้นก็ได้ คลิปเก่าๆเนาะ ที่เราทำโอ้ดัก หลังละ 2-3 ขีดเนาะ หลังละ3 ขีด เต็มเลย ตอนนั้นไม่มีปลาบูเข้ามาอยู่ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยครับพักหลังเนี่ยก็ น้ำท่วมแล้วปลาบูมันเข้าบ่อเนาะ ปลาบูมันเข้าบ่อแล้วก็แพร่พันธุ์เยอะ เพราะว่ากุ้งมันมีเยอะเนาะ ตรงไหนมีกุ้งตรงนั้นมีปลาบูเนาะ ปลาบูมัน อาหารของปลาบูนั่นเนี่ยกุ้งเนี่ย แต่พอดักได้อยู่เนาะ พอได้อยู่ปลาบู ปูปลากุ้งเนี่ย พอได้กินอยู่เนาะแต่มันหลบซ่อน ไม่อยากจะออกหากินเหยื่อเนาะ โอ้โห ไซส์ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆนี่กุ้งตัวใหญ่ๆ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม แซ่บๆครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องเขา เอาไปทำกุ้งเต้น ไปโก้ย รวมเม็ดเลยเนี่ย ก็ปลาซิว ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ กินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเช้า
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่ง
วันนี้ก็
แต่ตอนนี้เด็กๆเตรียมขนมกับน้ำชาเอาไว้ถ้างั้นเราจะพักกินของพวกเรา
นี่ครับ หลังจากที่เราไปดักกุ้งมาเนาะ
จริงสิ คืนนี้อยากกินอะไรล่ะ จะได้ให้เขาทำให้
นี่ดักกุ้งมาก็นี่กุ้งเต้นกับ
โอ้ยลำบากเลย นี่คุณหนูเย่
ปลาซิวครับ
มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านไหมล่ะบอกได้นะ
ก้อย กุ้งปลาซิวเนาะ แซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ
ลุงกวอลุงพูดเถอะ
อันนั้นก็ไข่เจียว
เรื่องที่ผมจะพูด
นี่ก็ผัดหน่อไม้ครับ
คือบ้านของเราน่าจะมีปีศาจ
เมนูเด็ดวันนี้ครับ ดักกุ้ง
ปีศาจเลยมันไม่เหมือนกับ
เอามาก้อยมาลาบครับ
ในหนังสือเรื่องเล่าโบราณ
แซ่บๆครับ
มันไม่ทำอันตรายเงินทองไม่สนเหมือนโจรอดอยาก
กินข้าวด้วยกันครับนานๆกินทีเนาะ
ขโมยไก่ ไอ้
ผักก็ไม่มีเนาะ
ใครจะไปขโมยไก่ก็น่าจะเป็นพังพรสิแต่ถ้าเป็นพังพร
นี่มีแต่ ผัก ใบชะพลูเนี่ยแหละครับ
ในละแวกบ้านเราก็ไล่ไปหมดแล้วนะครับ
แซ่บๆด้วยกันครับ
แถวนี้ไม่ต้องมีเหลือแล้ว
FC ทุกคน
ว่าไหมถ้าพังพรขโมยไก่จริงต่อให้เก่งแค่ไหน มันก็ต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้บ้างไม่ใช่เหรอ
แซ่บๆครับ
แต่นี่ไก่ในบ้านของเรามันเหมือนกับหายไปในอากาศไม่มีเหลือแม้แต่รอยเท้า คือว่าเราเจอเรื่องนี้ มาสักพักใหญ่ๆแล้วพวกเราอยู่ไม่เป็นสุขเลย อ๋อแม้แต่คนครัวของเรา
ขออนุญาตกินข้าวครับ
เวลาเขาได้ยินใครพูดว่าไก่มือก็สั่นแล้วโอ้ย
นี่ นายว่ามันจะใช่ปีศาจพังพรไหม
ไม่น่าจะเป็นไปได้ฉันไม่เห็นได้กลิ่นไอปีศาจเลยสิ ลุงกวครับ ทำไมลุงถึงไม่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้ฟังล่ะครับ